เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Genshin Impact เช่นเคยนะครับเป็น puzzle กล่องเล็กน้อยนะครับผมบริเวณเกาะMinacious Isle นะครับผม ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องปรับเกาะให้มันเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับผมด้วยการเข้าไปในมิติกระจกนะฮะผมเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้เรียกยังไง ก็ทำการ warp มาเดินขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเลี่ยง slime ซะหน่อยนะเดี๋ยวมันจะมากวนเราตอนทำ quest นะครับผม แล้วก็เดินมาเรื่อยครับเดินมาเรื่อย เราก็จะเจอ โทเทมนะผมหรือเสา ธาตุน้ำแข็งข้างล่างนะ ก็ทำการเอาตัวน้ำแข็งครับผม ยิง ไม่ยิงก็ทำปฏิกิริยาธาตุนะครับผมแล้วแต่เลย แล้วก็วิ่งตามเป็ดเลยครับผม นกกระยาง นกกระเรียนอะไรก็ว่าไป ก็วิ่งตามไปสักพักครับผม แบบนี้จะมีทั้งหมด3จุดนะฮะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยิงตรงที่คล้ายเดิมๆด้วยนั่นไงผมว่าละ โอเคครับผมเมื่อมาถึงตรงจุดนี้นะฮะ มันก็จะทำการทิ้งโทเทมไฟมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ทำการจุด จุด จุด โอเคครับผมไม่นานเสร็จนะฮะสำหรับจุดแรกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยครับ โอเคครับผมมาถึงใน ขั้นที่2นะฮะ ก็คือการกลับมาที่เดิมนะฮะลุกลักษณะเกาะแบบนี้บัฟจากนี่แล้วก็เดินมาเหมือนเดิมก็ผมเหมือนในตอนแรกนะฮะ ก็ถ้าใครมันยังขึ้นเป็น เรืองแสงอยู่ให้เราทำการไปทำพวกธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟข้างบนนะฮะ หรือจะเป็นธาตุน้ำข้างบนนั้นก็ได้ ให้มันติดนะครับผมเพื่อทำการ cancel น้ำแข็งตรงนี้ออกให้มันกลายเป็นแบบที่เราสามารถจุดได้นะครับผมก็ทำการจุดอีกทีหนึ่งครับผม โอเค แล้วก็วิ่งมาลายนี้เลยฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง เราจะไปทางหลังเกาะอย่างนี้นะฮะ เมื่อกี้เหมือนเหยียบแผ่นใสๆเลยนะที่มองไม่เห็น โอเคครับผมแล้วก็มาประมาณนี้นะฮะ เราก็จะเจอนกกระเรียนนกกระยางอยู่ข้างบนนะฮะ ก็ หาวิธีขึ้นไปก่อนนะครับแป๊บนึง ผมขอฆ่าทิ้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะ กวนเรา ไต่ก่อน ไต่ก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค location กันอีกรอบหนึ่งครับผม ผมยังไม่ชนนกกระยางนะ เดี๋ยวมันจะมั่วนะฮะ โอเค ก็เราก็เดินมาถึงบริเวณหน้าผาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการชนเป็ดยางเลยฮะ มันก็จะพาเราไปนู่นนะ อู้อู้เกือบตาย กดตัดปีกไม่ทันฮะ ไต่ไต่ไต่ โอเคครับผมเราชนหมูเสร็จแล้วหมูก็จะพาเราไปนะฮะ เอานี่อ๋อมีทางให้เหยียบอย่างนี้ด้วยโอเคไปครับผมสกายวอล์ก มันจะพาเราขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอ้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  เราเดินไปเรื่อยๆครับผมตามมันไปนะฮะ โอเค แล้วก็ชนไปอีกรอบหนึ่ง ชนเสร็จปั๊บเจ้าตัวก็จะไปตรงหน้าผานั้นนะฮะแล้วก็บินตามไป โอเค โอเคครับผมก็จะเป็นกล่องตรงนี้นะฮะเป็นอันที่2นะครับผมเป็น puzzle เล็กน้อยครับผมเดี๋ยวไปติดตามในตอนที่3เลยครับผม ก็มาถึงขั้นตอนที่3นะผมเป็นช่วงที่3ของ Dream Form นะครับผมก็ทำการ วาร์ปมาจากตรงนี้ครับผมแล้วก็เดินมาบริเวณนี้นะฮะแล้วก็เกาะเริ่มต้นตั้งแบบนี้ก่อนนะครับผมเพื่อทำการเข้าไปใน มิติกระจกนะผมติดเรียกงี้นะฮะก็คือดำดิ่งสู่พื้นน้ำนะผม ครับผมพอเราเข้าไปนะฮะก็จะลักษณะเกาะก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่นะฮะลักษณะเกาะจะเป็นแบบนี้ แล้วให้เราเดินถอยหลังไปที่อันนี้นะฮะ ทำการ cancel ถ้ามันติดอย่างนี้ก็ทำการ cancel สักท่าก่อนนะฮะ cancel ไปก่อนโอเค ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ cancel มันทิ้งก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการ จุดโทเทมนี้ขึ้นมาครับผมเราทำการวิ่งมาข้างหลังตรงที่เราว้าวเข้ามาในมิตินี้นะฮะ แล้วก็เดินมาบริเวณลานกว้างครับผมเราจะเจอนกกระยางยืนอยู่นะฮะมีทั้งนกกระยางมีหมูนะที่เราเห็นชัดๆนะครับผม แล้วก็เดินมาก่อนชนนกกระยางก่อนฮะเริ่มแรกโอเคแล้ววิ่งไปชนหมูนะฮะ วิ่งไปชนหมูตามด้วยชนกระรอกครับผมแล้วก็ตามหมูขึ้นไปฮะ โอเคพอตามหมูขึ้นไปแล้วหมูกับนกกระยางเนี่ยมันเหมือนจะเซตที่แล้วนะฮะแล้วก็วิ่งไปตามกระรอกครับผมอยู่ตรงริมทะเลนะฮะ มันไม่ใช่กระรอกนี่หว่ามันจิ้งจอกนี่ โอเคครับผมเป็นอันเสร็จครับผมสำหรับ Dream Form ครับผมทั้ง3จุดที่เป็นลักษณะการทำคล้ายกันนะฮะก็โอเคครับผมใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไลฟ์สตรีมต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ